มี FC ขอมานะครับพี่ต่ายเวลาที่เรา จะยกที่ปัดน้ำฝนนะครับของรถ อีซูซุเรายกยังไงนะครับก็จะเป็นตัวเกรด S นะครับนี่เกรด S ไม่ว่าจะ S ไหนก็แล้วแต่แหละ เหลือก็ตัว B ก็ช่างนะครับวิธีการยกก็ง่ายๆเห็นไหมครับเขาจะมีอยู่คู่กันมี ด้านซ้ายด้านขวาเอา จะเรียกไงมันก็หันนี่หันหน้าเข้ารถเนาะเวลาจะยกนะครับให้ยกฝั่งคนขับขึ้นก่อนนะครับถ้าเป็นรุ่น S นะ จะได้ไม่งงให้ยกฝั่งคนขับขึ้นก่อน เพราะว่าใบปัดน้ำฝนของฝั่งคนขับเขาจะยาวนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปยกฝั่งผู้โดยสารขึ้นก่อนเขาจะติดตรงเนี้ยนี่ เนี่ย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วอันนี้คือวิธียกตัว S นะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวไหนพี่ต่ายถ้าเป็นตัว LDA ก็ยกแบบนี้เหมือนกัน LDA ยกแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้ารับรถ เดี๋ยวตัว LDA พี่ต่ายไปถ่ายให้ดู อันนั้นก็จะเป็นมิวของลูกค้าพี่ต่ายนะครับของพี่ต่ออยู่พุทธไธสง อุ้ยตั้งแต่ซื้อตั้งแต่สมัยพี่ต่ายขายรถใหม่ๆนะ อันนี้จะเป็นตัว LDA นะ LDA ก็ยกเหมือนกัน ให้ยกฝั่ง คนขับก่อน เนี่ยยกอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวเขาไปล้างนะเดี๋ยวเขาไปล้าง เนี่ย อันนี้ก็เสร็จละตัว LDA แล้วถ้าเป็นตัว Z ล่ะพี่ต่ายตัว Z ตัว Z เดี๋ยวพี่ต่ายหากุญแจก่อน ตัว Z ตัวเราจะมีตัว Z เนาะที่กุญแจใช้ไขแล้วก็ตัว ZP ก็เดี๋ยวพี่ต่ายเอาตัว Z ก่อนละกันแล้วก็ตั้งแต่ ZP กับตัว M ก็เหมือนกันนั่นแหละ คันสีบอลที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ธรรมดานะ ทีเด็ดทีเด็ด พี่ต่ายหานี่ก่อน หากุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหน แน่โอ้ยหมานจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้คันนี้เลขเครื่องอะไรหยิบครั้งแรกเจอเลยเฮ้ย9858งวดนี้เอา58ดีกว่าเรา หยิบครั้งแรกเจอเลย ถ้าเป็นตัว Z ใช่ไหมครับเป็นตัว Z วิธีการนะครับวิธีการตอนนี้พี่ต่ายเข้ามาในรถนะครับเราก็ ไขกุญแจไปอันนี้ประหนึ่งว่า เราขับรถมาแล้วเรากำลังจะจอดล้างนะ เราจอดแล้วเราดับเครื่อง อันนี้เราดับเครื่องแล้ว ปึ๊บแล้ว เรามาดูที่ตรงเนี้ย อันนี้ดังช่างมันนะ เนี่ยตรงเนี้ยที่ปัดน้ำฝนเนี่ยให้เรายกอย่างเงี้ยยกเหมือนฉีดน้ำอะครับ เนี่ย ตัวนี้เขาก็จะดีดขึ้นมา ซื้อของใหม่ทันทีดีๆใช้ยากกว่าเดิมอีก เวลาจะเอาลงเนี่ยเราก็ เอาลงอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ถ้าสมมุติเราสตาร์ทเครื่องแล้วเอาใหม่เอาเจ้าขึ้น เนี่ย เวลาจะเอาลง เนี่ยคือกดไอ้ตัวนี้ค้างนิดนึงเนี่ย แต่ปกติแล้วว่าเวลาที่เราขับรถไปนะถ้าเราไม่ได้เอาลงเดี๋ยวเขาลงเอง เนี่ย ทำให้ดูอีกรอบนึงนะสำหรับ อันนี้คือเราปิดกุญแจมาที่ออฟแล้วนะ เปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะ นี่ แล้วกดอีกทีหนึ่งเขาก็จะลง ลองดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ เนี่ยแล้วพอเขาค้างขึ้นมาอย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็สามารถมายกได้เลยเนี่ยเรายกได้เลย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้เวลาล้างเสร็จ อย่าลืมเอาเขากลับไปที่เดิมนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอากลับไปที่เดิมเนี่ยสักพักเสียงจะดังป๊าบ <laughs> เพราะเขาจะกลับไปที่เดิมของเขาเองเนี่ยเขาจะฟาดลงอย่างนี้เลยนี่ เดี๋ยวจะมาตกใจทีหลังไม่ได้นะ เดี๋ยวทีนี้เราจะเอาเขาลงกัน อันนี้ถ่ายลำบากนิดนึงนะ ถ่ายคนเดียว แต่บางทีพี่ต่ายก็งงเหมือนกันนะบางทีก็ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ ได้สตาร์ทเครื่องอ่ะไม่ได้เปิดกุญแจเราก็สามารถกดตัวนี้ให้เข้าลงได้เลยแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on อย่างเงี้ย สตาร์ทเครื่องบางทีเขาก็ลงไปเองนะ <laughs> อ่ะก็วิธีเบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละเพราะปกติพี่ต่ายก็ไม่ค่อยได้ยกเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเขาจะไม่ ไม่สามารถยกได้เลย เนี่ยถ้าเรายกเลยเนี่ยเขาจะติดตรงเนี้ย ไหนตัว Z ตัว ZP ต้องเอา ZP อีกนิดหนึ่งก็ได้อะ เดี๋ยวพี่ต่ายหากุญแจ ZP ก่อนนะ อันนี้คือกุญแจของเจ้าตัว ZP เขารุ่น ZP ทำยังไงตัว LDA ตัวสูงก็ทำเหมือนกันนะทำเหมือนตัวเกรด S นั่นแหละ ตัว ZP กับตัว M ก็ทำเหมือนกันอันนี้ไปดูไปพร้อมกัน อย่าว่าแต่นั้นบางทีพี่ต่ายก็สับสนเหมือนกันนะ <laughs> คือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้น ว่าแต่ว่าเอาขึ้นได้ก็เอาขึ้นได้แต่วิธีไม่เคยจำ อันนี้แดดนิดนึงนะถ้าจะเป็นตัวเนี้ยถ้าเรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนี่ยเอาเรายก เนี่ยเรากดตัวเนี้ย เนี่ย เรากดตัวเนี้ยก็ยังไม่ได้นะ แต่ทีนี้เราต้องกดตัวนี้ก่อนไหม กด push start ก่อนเพื่อให้ไฟนั่นก่อนหนึ่งรอบ แล้วทีนี้เหมือนกับเราขับรถสมมุติว่าเราขับรถมาจอดปั๊บจะล้างเอาดับเครื่องปั๊บ ทีนี้เราก็มากดตัวเนี้ย เนี่ยลองอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เอาลง อันนี้ก็เอาขึ้น ทีนี้พอเขาง้างมาอย่างนี้แล้วก็เหมือนตัว Z อันนี้สำหรับใครที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่ไม่รู้ก็ดู แล้วก็ลองทำ แล้วก็ยกอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ZP สีดำมีใครอยากจะดูไหมมีก็ดูคอมเมนต์ไว้ก่อนที่เขารถไปสำหรับใครที่ขอเจ้าตัวสปีดคู่กับตัว Z นะครับต้องขออภัยเพราะว่า รถเข้าไปแล้ว <laughs> ไปเร็วจริงๆเลยไอเรากล่าวว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนบ่ายก็มาถ่ายให้ดูดีกว่าที่ไหนได้ไปแล้ว นี่ เนี่ย ทีนี้เราลองมาดูกัน ถ้าพี่ต่ายกดตัวนี้เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าพี่ต่ายกดเนี่ยเขาจะลงอีกไหมเขาไม่ลงนะเหมือนเราทิ้งระยะห่างมากเกินไป ทีนี้เราเปิดลองกด push start หนึ่งรอบนะว่าเขาจะลงไหม เนี่ยพอเราเปิด กุญแจไปที่ตำแหน่ง on เขาก็จะลงเองเลย ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาพระสวดเลย <laughs> สาธุอนุโมทนาบุญครับหลวงพ่อ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวพี่ต่ายขอไปทำงานก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับสวัสดีครับ ไอตัวนี้จะเป็นตัว สวัสดีทำไมไม่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูวันพรุ่งนี้ตัว LDA นะเดี๋ยวไปก่อนไปจริง